ลงแล้วครับของเพชรสุวรรณบัวครับน้องมายูครับเวลา 400 วินาที บังแลนนะครับราคาที่ 60 90 ไป ไปเลยไปเลยร้อยหกสิบร้อยเก้าสิบเด้อบังลานว่าท่านได้ปล่อยเท่านี้ดอก บังไปหน่อยลงก่อนมันอันตราย
ขออนุญาตพี่น้องออกจาก safe zone นะครับชลบดูด้วยครับ ออกจาก safe zone นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ร่วมกันปล่อยลูกหนูเลยครับ
ปล่อย
อารีเชิญครับ
ปล่อยมาเลยครับ ปล่อยมาเลย
ขอมาแล้วครับ บั้งไฟท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสรศักดิ์อักษรกุล สุรศักดิ์อักษรกุล นายกสรัญญาสุวรรณพรหมดูพี่น้องความยิ่งใหญ่ของบั้งไฟหนองบัวลำพู และวัน
บางแต่ บางแต่ไรเนี่ยเพิ่นก็เปิดราคาคือกันเด้แปดสิบสามร้อยพุ่นเด้
เอาจับไปเพิ่นพร้อมเลย
ผมจับอยู่
อย่าลืมครับวันที่ 16 ถึง 20 ครับ กรกฎาคม
กลางไม่กลาง กลางไม่กลาง กลางบ่บ่กลางก็จบเขาเอากลาง
ฟังแล้ว
นี่ครับความยิ่งใหญ่ของจังหวัดหนองบัวลำพูเราครับขอเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้อง
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ
ต้องขอบ
ลุ้นลุ้นถึงรางวัลครับของพอจกทองแท้นะครับลุ้นถึงรางวัล
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งเลยครับท่านผู้ว่าราชการและท่านนายกอบจครับ โอ้ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ
ท่านผู้ว่าสุรศักดิ์อักษรกุล ท่านนายกสรัญญาสุวรรณพงศ์และประธานคณะทำงาน
สิบหก
ชัยวันเกิดเมฆเสียโต้ครับปรบมือพี่น้องครับ
สิบหกถึงยี่สิบกรกฎาคมเดือนหน้าครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพร้อมปล่อย
พร้อมแล้วครับบั้งไฟล้านครับสามสองหนึ่งไป
ขอเสียงปรบมือเอาตบไม่ทันแล้วครับ หางเด้อหางเด้อในป่า
ในป่าในป่าไหลไปไกลอยู่ดอก
โอ้กำลังจะตบมือ
โอ้ถ้าว่าเป็นเรื่องสิก็กินเลยกินเลย
หางคือเบาดีเสร็จเอ้าระวังหางอีกแล้วระวังหาง
เดี๋ยวความ ผม
มันจะลงมาเกาวะนั่นน่ะ
หางนะหางหางบ้างบ้างนี่หางปลาปลา
ในป่าครับในป่าหาง
ชมครับพี่น้อง
เฮิบลงแล้วไปหรอก
เพื่อความปลอดภัยครับ
จึก
เพื่อความปลอดภัยดูครับเรดาร์ซูม
เดี๋ยวออกเวลาหอยกอท่องแท้ก่อนครับหอยกอท่องแท้ครับเวลา 395 วินาที 30วิ30วิได้กินเลยกินเลยสามลำหมแล้วอันอันบังจะไล่ติดลมนี่ เดี๋ยวนี้ในร้อยเจ็ดสิบ
อ้าวประไพสีบวกคนล่าฝันสองเจ็ดศูนย์แผลเดียว ต่อสาย
อันตีลังกาลงมาในหนวดกุ้งมันดังนี่
ตามด้วยสิงห์รับโซมบวก ไม่มีบวกสายเรื่องตัวเด็ดแปดสิบแปดห้า.